วิธีการใช้ Planner ตัวนี้นะครับ Content Planner โดยครูชา มาร์เก็ตติ้ง นะครับหน้าปกข้างหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับส่วน หน้าปกข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับทีนี้นะครับการใช้ Planner นะครับทำไมเราถึงต้องใช้ Planner นะครับมันมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนในการทำ คอนเทนต์วิดีโอนะครับเมื่อก่อนอาจจะมีความจำเป็นน้อยมากเพราะว่าคนเข้ามาทำใหม่ๆอาจจะอยากถ่ายคลิปอะไรก็ถ่ายลงไปแต่ทุกวันนี้นะครับไม่ได้แล้วนะเพราะว่าอะไรการทำคอนเทนต์วิดีโอต้องมีแบบต้องมีแผนนะฮะต้องมีการวางเป้าหมายนะครับสิ่งที่เราจะได้รับพูดได้ง่ายก็คือว่าเวลาที่เราจะทำคอนเทนต์วิดีโอก่อนที่เราจะผลิตมันขึ้นมาเนี่ยนะเราต้องมีแผนการวางแผนรวมทั้งการกำหนดเป้าหมายของคอนเทนต์นั้นๆก่อนถึงจะสามารถทำคอนเทนต์ที่มันพรีเมียมหรือว่าเป็นคอนเทนต์ที่มันมีคุณภาพขึ้นมาได้อ่าทีนี้นะฮะในการที่จะทำคอนเทนต์ให้มันมีคุณภาพในยุคนี้จำเป็นที่เราจะต้องวางแผนนะครับซึ่งในตัววิธีการใช้เนี่ยจะเป็นการสอนการทำคอนเทนต์ไปในตัวเลยบอกได้เลยว่าในราคานี้ทุกคนซื้อไปที่อยู่ในมือทุกคนเนี่ยถือว่าคุ้มมากเพราะว่าได้วิธีการทำคอนเทนต์สมุดเล่มนี้ถ้าเป็นไปได้คุณพกติดตัวไปได้เลยเพราะว่าอะไรเมื่อไหร่ที่มีไอเดียคุณสามารถรังสรรค์หรือว่าเขียนมันลงไปในสมุดเล่มนี้ได้เลยอ่าโอเคนะครับเราไปดูกันเลยว่าตัว Content Planner ตัวนี้มันจะใช้งานยังไงและมันเริ่มต้นยังไงนะครับ หลังจากเปิดขึ้นมาหน้าแรกทุกคนก็สแกนมาแล้วมาเจอคลิปผมนี่แหละนะครับพอมาเจอคลิปผมแล้วนะครับหน้าแรกที่คุณเปิดเข้าไปก็จะเป็นตัวปกของ Planner นะครับโดยครูชา มาร์เก็ตติ้งสำหรับ คนที่อยากได้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำคอนเทนต์วิดีโอการไลฟ์สดหรือว่าการสร้างรายได้จาก TikTok นะครับโดยเฉพาะแพลตฟอร์มที่เติบโตได้เร็วได้ไวนะครับใน TikTok ก็พิมพ์ครูชา มาร์เก็ตติ้งตามชื่อนี้ได้เลยนะครับก็จะเจอช่องผมทีนี้นะครับคอนเทนต์ในส่วนแรกขออนุญาตอธิบายส่วนนี้ก่อนที่เป็นตัวหนังสือทุกคนโอเคสามารถอ่านได้ไหนๆก็เข้ามาในคลิปวิดีโอแล้วขออธิบายให้ฟังจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นอ่าบางคนอาจจะไม่ต้องอ่านหน้านี้เลยนะครับจุดเริ่มต้นของการทำคอนเทนต์คือความเข้าใจว่าจะต้องรังสรรค์หรือว่าสร้างสรรค์คอนเทนต์นั้นออกมายังไงนะครับทุกคนรู้ไหมว่าการวางแผนเป็นสิ่งหนึ่งที่จำเป็นแต่การทำคอนเทนต์หลายๆคนส่วนใหญ่ ไม่วางแผนกันนะครับการไม่วางแผนคอนเทนต์เนี่ยจะเป็นการทำคอนเทนต์ที่สเปะสปะแล้วไร้แก่นสารนะครับไร้สาระสำคัญนะฮะทีนี้ถ้าเราวางแผนเราจะได้อะไรนะครับเราวางแผนเราจะรู้เป้าหมายของคอนเทนต์ตัวเองนะครับรู้ว่าคนดูจะต้อง action หรือว่าลงมือทำอะไรตามความต้องการของเรานะครับคอนเทนต์ที่เราผลิตออกไปนะครับล้วนมีเป้าหมายทุกคอนเทนต์ทีนี้มาดูว่าเป้าหมายของคอนเทนต์ที่คุณจะทำนะโดยเฉพาะสมุด Content Planner เนี่ยที่อยู่ในมือคุณเนี่ย มันสำคัญยังไงนะผมกำหนดให้หนึ่งร้อยคลิปวิดีโอที่คุณจะต้องทำดังนั้นเนี่ยเมื่อ ในสมุดคอนเทนต์มีหนึ่งร้อยคลิปวิดีโอดังนั้นคุณก็ต้องกำหนดเป้าหมายตัวเองว่าในหนึ่งร้อยคลิปวิดีโอเนี่ยคุณจะใช้เวลาทำมันกี่วันกี่เดือนอ่าหรือว่าอาจจะเป็นปีนะฮะแล้วแต่แล้วแต่ตัวคุณแต่ว่าผมมีไกด์สิ่งที่ผมทำมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วมันเห็นผลและได้ผลลัพธ์ที่ดีก็คือผมกำหนดแบบนี้นะครับหน้าต่อไปเราจะไปดูว่าการตัดสินใจ ที่จะเข้ามาทำคอนเทนต์เนี่ยเขาเรียกว่าการให้คำมั่นสัญญาว่าตัวเองจะทำคอนเทนต์ได้ ต่อเนื่องสม่ำเสมอเนี่ยสำคัญมากๆถ้าสมมุติว่าเกิดว่าทำวันนี้แล้วพรุ่งนี้เลิกทำเราก็จะไม่ได้ผลลัพธ์อะไรเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสัญญากับตัวเองไว้เหมือนที่ผมได้ให้ไว้ในสมุดเล่มนี้นะครับคุณก็จะเป็นคนที่สม่ำเสมอและพัฒนาตัวเองได้เร็ว นะแล้วก็ส่วนอันที่สองที่คุณจะได้ก็คือในเรื่องของ to do list นะครับ to do list คืออะไร to do list ตัวนี้เป็นตัววัดผลของการทำคอนเทนต์ของคุณนะครับทีนี้เราไปลองตั้งเป้าหมายกันดูว่า เราจะตั้งเป้าหมายแบบไหนนะครับอ่าหน้านี้นะครับ ให้ทุกคน จินตนาการตามนี้นะครับฉันจะทำคอนเทนต์และโพสต์ ลงบนแพลตฟอร์มไหนทุกคนก็เขียนลงไปได้เลยนะครับอันนี้ผมลงบน TikTok เนาะหนึ่งร้อยคลิปวิดีโอนะครับภายในระยะเวลากี่เดือนนะครับผมกำหนดไว้หกเดือนนะฮะ หกเดือนโดยจะโพสต์สัปดาห์ละ กี่คลิปวิดีโอ ด้วยความสม่ำเสมอนะครับผมคำนวณไว้แล้วอยู่ประมาณสี่คลิปวิดีโอนะต่อสัปดาห์ดังนั้นภายในเจ็ดวันเนี่ยคุณจะมีเวลาพักอยู่ประมาณสามวันนะฮะก็คือว่าในหกเดือนเนี่ยถ้าแบ่งเป็นสัปดาห์จะเท่ากับยี่สิบสี่สัปดาห์ใช่ไหม อ่ายี่สิบสี่สัปดาห์นะครับ ทีนี้ถ้าอยากรู้ว่าหนึ่งร้อยคอนเทนต์เนี่ย มันจะตกสัปดาห์ละกี่คลิปวิดีโอที่เราจะต้องลงไปเนี่ยก็แค่เอาหนึ่งร้อยมาหารยี่สิบสี่นะครับมันก็จะได้ประมาณสี่คอนเทนต์ถึงห้าคอนเทนต์นะครับ อ่าสรุปก็คือ ภายในสัปดาห์หนึ่งที่ผมกำหนดตัวเองไว้เนี่ยก็คืออยู่ประมาณ สี่คลิปต่อสัปดาห์นะครับซึ่งมันไม่ได้เยอะนะทุกคนบางคนลงทุกวันเลยสำหรับคนที่เป็นมือใหม่จริงๆเพิ่งทำคอนเทนต์ใหม่ๆจริงๆผมแนะนำให้ตรงเนี้ยนะครับให้เป็นสักเจ็ดเดือนได้แล้วตรงเนี้ยก็อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่คลิปนะครับต่อสัปดาห์นะแต่ว่า อย่างไรก็ดีอันเนี้ยคือผมกำหนดมาให้ที่เหมาะสมแล้วนะครับภายในหกเดือนเนี่ยนะคุณจะทำได้หนึ่งร้อยคอนเทนต์นะครับทีนี้นะครับผมมีสามข้อที่จะให้คุณตัดสินใจแล้วก็ให้คำมั่นสัญญากับตัวเองนะครับข้อที่หนึ่งก็คือคุณจะต้องโพสต์หนึ่งร้อยวิดีโอเนี่ยให้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้อที่สองนะครับต่อให้คุณหยุดทำแล้วรู้สึกตัวว่าตัวเองเริ่มจะ ห่างหายจากการทำคอนเทนต์แล้วให้คุณกลับมาทำนะนี่คือข้อที่สองสัญญาของตัวเองว่าเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าตัวเองจะเลิกทำตัวเองห่างหายจากการทำคอนเทนต์แล้วให้กลับมาทำอีกครั้ง ข้อที่สามนะครับ จะนับหนึ่งโพสต์หรือว่าหนึ่งคลิปวิดีโอของตัวเองเนี่ยเป็นหนึ่งความสำเร็จนะครับเพราะว่าถ้าคิดแบบนี้เราจะได้กำลังใจจะรู้สึกว่ามีแรงทำเรื่อยๆนะครับไม่รู้สึกท้อทีนี้ก็ ถ้าทุกคนโอเคนะครับพร้อมที่จะลงมือทำลงชื่อได้เลยนะครับตัวนี้ ผมจะลงชื่อครูชานะครับ มาร์เก็ตติ้ง นะครับโอเคนะครับทีนี้เราไปดูวิธีการเขียนแผนการทำคอนเทนต์กันเลยนะครับหน้านี้ที่ทุกคนได้เห็นเนี่ยมันคือ to do list นะ to do list ก็คือว่าทุกครั้งที่เราลงคอนเทนต์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเขียนเนี่ยเราจะ ลงแค่ตัวรหัสตัวนี้นะครับตัวรหัสตัวนี้เวลาที่เราวางแผนคอนเทนต์หนึ่งอันเขียนคอนเทนต์ลงไปว่าเออเราจะไปอัดคลิปที่ไหนเขียนเนื้อหาลงไปเราจะมาใส่แค่ตัวรหัสนะซึ่งรหัสเราสามารถตั้งขึ้นมาเองได้เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวกลับมาดูหน้านี้อีกนะครับที่เหลือนะครับที่เราต้องลงก็คือการกด ถูกนะครับอ่าขีดถูกตรงนี้นะครับถ้าเราโพสต์ลงไปแล้วแล้วก็ลงวันที่นะครับบอกว่าสิ่งที่ ต้องปรับปรุงคืออะไรวิเคราะห์ตัวเองนิดนึงนะครับซึ่งมันไม่ได้ยากนะครับอันนี้ผมไม่ได้ทำให้ยุ่งยากเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำให้มันยุ่งยากเนี่ยสุดท้ายเราจะทำมันไม่ได้แล้วก็เลิกทำไปนะครับ อ่าไปดูแผนกันเลยในหน้า Content Planner ตัวนี้นะครับหน้าหลักที่เราจะต้องทำนะเวลาที่เรามีไอเดียคิดไอเดียออกเฮ้ยคอนเทนต์นี่น่าทำนะครับลองตั้งหัวข้อมันขึ้นมานะครับให้คุณตั้ง PIN ก่อนนะ PIN ก็คือรหัสก่อนนะครับ คือให้คุณคิดเองเลยว่าจะตั้ง รหัสอะไรนะครับให้คุณจำได้แค่นั้นแหละประเด็นสำคัญผมอยากให้ตั้งรหัสเพื่อที่ว่าให้จำได้พอตั้งรหัสเสร็จเรียบร้อยแล้ววันที่คุณเขียนคอนเทนต์นี้ออกมาเนี่ยให้คุณเขียนลงไปเลยว่าเป็นวันที่เท่าไหร่นะผมยกตัวอย่างเป็นวันที่สี่นะครับที่เขียนคอนเทนต์ทีนี้ ประเด็นของเนื้อหานะครับประเด็นของเนื้อหาตัวนี้สำคัญมากๆเดี๋ยวผมไฮไลท์ให้ดูนะครับ ช่องแรกประเด็นของเนื้อหาประเด็นมีความสำคัญยังไงตัวนี้แหละจะทำให้คนดูเข้าใจหรือไม่เข้าใจเราถ้าเราไม่เข้าใจตัวประเด็นหลักของเนื้อหาที่เราจะนำเสนอหรือว่าคอนเทนต์ที่เราจะทำเนี่ยคนดูก็อาจจะไม่เข้าใจเหมือนกันนี่คือสำคัญมากๆนะครับ ผมจะยกตัวอย่างประเด็นเนื้อหาตัวนี้นะครับอธิบายการเขียนแผนก่อนอัดคลิปสามขั้นตอนก็คือผมจะมาอธิบายการวางแผนคอนเทนต์ในสามขั้นตอนนะถ้ารู้สามขั้นตอนนี้จะเขียนคอนเทนต์เป็นเลยนะครับวางแผนการอัดคลิปวิดีโอได้เลยว่างั้นเถอะนะครับอันที่สองเป็นหัวข้อหรือว่าพาดหัวที่เป็น ตัวหนังสือนะครับเป็นข้อความนะครับเราจะพิมพ์อะไรเวลาที่เราทำคลิปวิดีโอเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมี ตัวข้อความบนคลิปวิดีโอเพื่อที่ให้คนดูเขารู้สึกว่า เขาสนใจนะคือถ้าคนอ่านแล้วจะคิดตามเอาง่ายๆก็คือเมื่อเห็นคำอ่าน จะคิดตามและจินตนาการตามจึงเป็นที่มาของคำว่าคนอ่านแล้วรู้สึกสนใจนะครับตัวนี้ให้เรา พาดหัวลงไปที่คิดว่ามันน่าสนใจที่สุด อย่างเช่นที่ผมให้ไปก็คือเขียน plan คอนเทนต์บน TikTok พอใส่ลงไปแล้วนะครับ มาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ประโยคขึ้นต้นคลิปวิดีโอนะครับ ประโยคขึ้นต้นคลิปผมให้เป็นสองส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คืออธิบายว่าเรากำลังพูดถึงใคร ก็คือสอนนายหน้า TikTok คนที่ทำนายหน้า TikTok จะสนใจนะครับ นี่คือประเด็นที่หนึ่งของการเปิดคลิปสำคัญมากๆนะสามวินาทีแรกเนี่ยถ้าเราเปิดคลิปให้น่าสนใจคนจะดูตัดสินใจดูต่อ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดคลิปได้ไม่น่าสนใจคนจะเลื่อนผ่านได้เลย ตรงนี้สำคัญมากเป็นด่านแรกเลยของการที่จะทำให้คนเข้าไปดูในเนื้อหาของเราได้นะครับสอนนายหน้า TikTok อันนี้คือกำลังพูดถึงนายหน้า TikTok นี่คือกลุ่มเป้าหมายนะครับสองก็คือทำคลิปคุณภาพอ่าสอนให้เขาทำคลิปที่มันมีคุณภาพนั่นเอง นี่คือประโยคขึ้นต้นคลิปนะตรงประเด็นเข้าใจง่ายนะ ในแผนเนี่ยที่เราจะเขียนเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเขียนตามหัวข้อเรียงลงมาก็ได้นะทุกคนให้เขียนตามหัวข้อที่เรารู้ก่อน อย่างเช่น เรารู้กลุ่มเป้าหมายที่เราจะนำเสนอก่อน เราก็เขียนกลุ่มเป้าหมายก่อนได้เลยนะครับ นึกถึงพาดหัวได้ก่อน ก็เขียนพาดหัวก่อนได้เลยนะครับอ่าทีนี้ใครคือคน ที่อาจจะสนใจเรื่องนี้อ่าตรงนี้สำคัญมากใครคือคนที่อาจจะสนใจเรื่องนี้นี่แหละคือกลุ่มเป้าหมายนะครับ กลุ่มเป้าหมายหนึ่งก็คือคนทำในหน้า TikTok เพราะว่าประโยคขึ้นคลิปเรา พูดถึงในหน้า TikTok ใช่ไหมอ่า สองคนที่กำลังสนใจเรื่องในหน้า TikTok คือเขายังไม่เป็นในหน้า TikTok หรอกเขายังไม่มาทำแต่ว่ารู้สึกว่าสนใจเรื่องนี้เป็นประโยชน์กับเขา ฝึกจินตนาการฝึกคิดแบบนี้นะครับ คิดหาว่าใครที่จะต้องการคอนเทนต์นี้นะครับ สามนะครับมือใหม่หัดทำคลิปบน TikTok นะครับ อ่ามือใหม่ก็คือ เริ่มเข้ามาทำแล้ว แต่ว่ายังทำไม่เก่งนะครับ ก็เลยสนใจวิธีการทำคลิปให้มันมีคุณภาพนะฮะอ่าต่อไปนะครับก็คือ call to action call to action คืออะไรตรงนี้นะครับ call to action คือการ บอกให้คนดูเขาทำอะไรบางอย่าง เพื่อเป้าหมายอะไรบางอย่าง <laughs> งงไหม คือการบอกให้คนดูเขาทำอะไรบางอย่าง เพื่อสร้างการมีส่วนร่วม แล้วก็เราจะได้เป้าหมายที่เราต้องการ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าบอกว่ากดติดตามไว้เลยเพื่อรับความรู้ในครั้งต่อไป เราได้ engagement เราได้ฐานแฟน เราได้คนที่เขามาติดตาม นี่คือเป้าหมายของเรา แต่สิ่งที่เราจะสื่อสารให้คนดูทำก็คือการกดติดตามอ่าทีนี้ข้อที่สองก็คือกดซื้อที่ตะกร้าสีเหลืองนี่คือสำหรับเราขายสินค้าอะไรบางอย่าง เราต้องมีการบอกให้คนดูไปกดซื้อที่ตรงนั้นตรงนี้ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเขายังไม่รู้ว่าต้องกดซื้อสินค้าที่ไหนเฉพาะคนที่ทำในหน้า TikTok นะ คนที่แปะตะกร้าสีเหลืองอ่าพ่อค้าแม่ค้าด้วยแปะตะกร้าสีเหลืองแล้วเข้าไป ในช่วงแรกคนดูไม่รู้ว่าจะไปซื้อสินค้าที่ไหน เขาไม่รู้ว่าตะกร้าเหลืองคืออะไร เราต้องสื่อสารหรือว่าบอกให้เขารู้ว่า กดซื้อต้องกดที่ตะกร้าสีเหลืองนี่คือการ call to action ก็คือการสื่อสารเพื่ออธิบายให้คนดูเข้าใจว่าคุณต้องทำอะไรในคลิปวิดีโอของเรานะครับแล้วก็ข้อที่สามก็คือพิมพ์คำว่าใช่ลงไปด้านล่างได้เลยหรือว่าพิมพ์อะไรก็ได้ลงไปด้านล่างเพื่อผลประโยชน์ของเขายกตัวอย่างเช่น ถ้าใครคิดว่า คลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์พิมพ์คำว่ามีประโยชน์ให้หน่อยอ่าแล้วผมจะเอาคลิปมาแชร์อีกครั้งต่อไปอย่างเงี้ยนะครับเขารู้ว่าเฮ้ยถ้าพิมพ์คำว่ามีประโยชน์เขาจะได้รับชมคลิปวิดีโอในครั้งต่อไปทีนี้ส่วนต่อไปก็คือ วันที่และเวลาที่จะโพสต์นะครับคืออะไรนะครับ อันนี้เรากำหนดวันที่ที่เราจะโพสต์ได้เลยวันนี้เราเขียนเราอาจจะอัดคอนเทนต์วันนี้แล้วก็น่าจะเสร็จภายในวันนี้ก็เขียนได้เลยว่า น่าจะได้โพสต์วันนี้แต่ว่าในกรณีนี้เราทำไปวันที่สี่ใช่ไหม ตรงนี้เนาะ เราทำคอนเทนต์วันที่สี่แต่ว่าเราคิดว่ากว่าจะตัดต่ออีกวันเนี้ย วันที่ห้าก็เรียบเรียงอะไรให้เสร็จก็น่าจะได้โพสต์วันที่หกนะครับประมาณวันที่หกก็เขียนว่าวันที่หกเวลาที่เราจะโพสต์ คนดูเราเยอะเวลาช่วงทุ่มนึงคนดูเยอะหรือว่าเวลาช่วงบ่ายๆคนดูเยอะอย่างเงี้ยเราก็เลือกเวลาได้เลยอันเนี้ยต้องทดลองดูว่าช่องเราเนี่ยมีคนดูเยอะช่วงไหนนะครับก็เขียนวันที่และเวลาออกไปนะครับถึงแม้ว่าเราทำวิดีโอเสร็จแล้วเราก็ต้องโพสต์ตามวันเวลาที่เรา กำหนดไว้แบบเนี้ยมันจะเป็นแผนนะฮะมันจะเป็นการวางที่มีหลักการนะครับ ทีนี้ ต่อไปนะครับข้อมูลเพิ่มเติมด้านล่างนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมคอนเทนต์นี้นั่งพูดอธิบายพร้อมใช้การเขียนกระดานประกอบอย่างเงี้ยเป็นเป็น ข้อมูลที่เรา นอกเหนือจากใน plan ที่มันมีนะเขียนลงไปได้เลยนะครับและช่วงสาธิตการถ่ายวิดีโอจะไปถ่ายที่สวนสาธารณะข้างบ้านแบบเนี้ย เราจะได้เข้าใจว่าอ๋อคอนเทนต์นี้เราจะไปถ่ายที่ไหนนะครับตัดต่อให้เหลือไม่เกินสามนาทีอ่าเพื่อให้มันกระชับมากขึ้นอันนี้เป็น สิ่งที่เราจะหมายเหตุพูดง่ายๆหมายเหตุเพิ่มเติมลงไปทีนี้ส่วนที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ การทำคอนเทนต์เนี่ยผมอยากให้ทุกคนมองมองมาแบบนี้นะ เนี่ยมองแล้วก็ เนี่ยเราจะเขียนตั้งแต่ส่วนนี้ลงมาที่ผมขีดให้ขึ้นไปด้านบนนะครับขึ้นไปหาตัวนี้สุดท้ายก่อนโพสต์เนี่ยนะให้ให้เขียนมาแบบนี้นะครับทีนี้นะครับประโยชน์ที่คาดว่ากลุ่มเป้าหมายจะได้รับนะครับประโยชน์ที่คาดว่ากลุ่มเป้าหมายจะได้รับลองมองหาประโยชน์ว่าเฮ้ยคนที่ดูคอนเทนต์เราเนี่ยเขาจะได้อะไรนะครับ คนดูวางแผนการทำคอนเทนต์เป็นนี่คือสิ่งที่เขาจะได้นะถ้าเป็นหนังสือเรียนของเราก็จะเป็นวัตถุประสงค์นะครับคนอ่านจะได้อะไรนะครับ คนดูคอนเทนต์ง่ายขึ้นนะครับมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะลดเวลาการทำวิดีโอคอนเทนต์ลงนะครับนี่คือประโยชน์ที่คนดูเขาจะได้รับนะ ให้เราคิดไปว่าประโยชน์เขาจะได้รับคืออะไรเพื่อที่ว่ามันจะง่ายเวลาที่เราเอาไปทำเป็นเนื้อหาเราจะได้รู้ว่าอ๋อ บางช่วงเราจะพูดถึงประโยชน์ที่เขาจะได้รับไปด้วย เพื่อทำให้เขาคล้อยตามและคิดตามว่าเขาจะได้อะไรในคอนเทนต์เรานะครับ ทีนี้สุดท้ายนะครับ ก่อนที่เราจะโพสต์เราต้องใส่อะไรบ้างนะครับคำที่ใช้ในการทำปกคลิปวิดีโอนะครับ เราอาจจะใช้ตัวหนังสือที่อยู่ในคลิปก็ได้ หรือถ้าไม่ใส่ตัวหนังสือเราไปใส่ปกคลิปที่ใน TikTok เขามีให้ก็ได้นะครับ อันนี้ปกคลิปจะเขียนว่าสอนนายหน้า TikTok ทำคลิปคุณภาพ ข้อแนะนำเวลาที่จะเขียนปกคลิปวิดีโอเนี่ยให้เขียนสั้นที่สุดและเข้าใจง่ายที่สุดนะครับ ก็คือทำให้มันกระชับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าปกคลิปวิดีโอถ้าเกิดว่ามันยาวคนจะไม่อยากอ่านแล้วขี้เกียจอ่าน แล้วอีกอย่างการใส่ปกคลิปสำหรับ TikTok เนี่ยเขาให้มาค่อนข้างจำกัดนะครับ ในพื้นที่ที่ค่อนข้างจำกัด ดังนั้นเราต้องลดทอนคำที่ไม่จำเป็น พูดง่ายๆว่าเป็นคำขยะที่คนอ่านแล้วไม่ได้รู้สึกว่าเขาได้อะไรอะนะฮะอ่านแล้วไม่ได้มีผลอะไรต่อคลิปวิดีโอเรามากนักก็ตัดออกให้เหลือแต่คำที่สำคัญสำคัญเท่านั้นนะครับ ต่อไปเป็นคำอธิบายคลิปนะครับ เราก็อธิบายคลิปได้เลย อันนี้ผมอธิบายว่าสำหรับคนที่ทำนายหน้า TikTok หรือกำลังฝึกทำคลิปการวางแผนทำคลิปสำคัญมาก จะอธิบายให้เข้าใจภายในสามขั้นตอน อันนี้เผื่อคนดูเขาอ่านแต่ส่วนใหญ่สิ่งนี้คนดูไม่ค่อยอ่านนะไปสำคัญที่พาดหัวมากกว่านะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องใส่นะเผื่อมันมีคนอ่านอยู่แล้วนะครับ แต่อาจจะมีน้อยนะทีนี้ต่อไปก็จะเป็นแฮชแท็กนะครับ ตัวนี้จะบ่งบอกถึงการค้นหานะครับ เวลาที่คนเขาค้นหาคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับเรื่องที่เราทำเนี่ย จะทำให้คนดูเขาค้นหาเจอคลิปเราได้ยังไง ก็คือการใส่แฮชแท็กนี่แหละนะครับ เวลาการใส่แฮชแท็กผมให้สอง key key ที่หนึ่งก็คือใส่แฮชแท็กที่เกี่ยวกับตัวเรา อย่างเช่นชื่อช่องเรานะครับ อันที่สองก็คือใส่แฮชแท็กที่เกี่ยวกับเนื้อหาในคลิปวิดีโอเรา อย่างเช่น planner ใช่ไหมสอนทำ planner สอนทำคอนเทนต์นะครับนายหน้า TikTok เนี่ยอยู่ในหัวข้อนะครับ การทำคลิปวิดีโอเนี่ยเกี่ยวกับคลิปวิดีโอให้เราใส่แบบนี้นะครับ โดยไม่เกินแปดแฮชแท็กนะครับ สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเพิ่มลิงก์สินค้าอื่นๆนะฮะสินค้าอะไรสมมุติว่าเราขายของเราก็ปักตะกร้าเหลืองเราก็อย่าลืมตรงนี้นะครับ ตะกร้าสีเหลืองลงไปนะครับให้สีเหลืองลงไปอ่าแล้วใครที่ทำซีรีส์นะขายซีรีส์บนออนไลน์ ก็อย่าลืมปักซีรีส์ลงไป หรือถ้าไม่มีก็เป็นการออกมาแชร์ให้ความรู้แบบฟรีๆไปเลย เพื่อสร้างฐานแฟนคลับของเรานะครับ โอเคนะครับ นี่คือการเขียนสมุด Planner หน้าที่หนึ่งที่เวลาที่เราจะทำคอนเทนต์เราก็ต้องเขียนหน้านี้ก่อนนะครับ พอเขียนแล้วนะครับ ให้เราดูตรงนี้นะครับอ่าอย่าเพิ่งไปดูตรงนี้ตรงรหัส PIN เนี่ยนะครับพอเราเขียนเสร็จแล้วให้เราไปอีกหน้าหนึ่งนะก็คือ to do list ของเราอ่า to do list ของเราก็คือหน้านี้นะครับ ให้เรานำรหัสที่เราใส่เมื่อสักครู่เนี่ยมากรอกลงที่ช่องอ่า content pin นะครับ นี่คือคอนเทนต์ที่เราทำนะให้เราใส่ไว้ตรงนี้นะครับ สมมุติว่าเราทำเราเขียนไป ซี เอช ศูนย์สอง อ่า ซี เอช ศูนย์สาม นะเราก็เอาลงมาใส่แบบนี้เลยนะครับใส่แค่นี้นะครับ to do list หลังจากที่เราทำเสร็จเดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์คลิปแล้วก็ลงว่าเราทำเสร็จแล้วนะครับอ่าทีนี้ผมจะไปหน้าอื่นต่อเลยหน้าต่อไปของการเขียนแผนคอนเทนต์ก็คือหน้าการวางแผนขั้นละเอียดกว่าเดิมนะครับทีนี้การวางแผนที่ผมจะให้ไปก็คือตัวคอนเทนต์หน้านี้นะครับดูตรงข้างบนได้เลยนะครับ content pin เห็นไหมทุกคนเป็นรหัสคอนเทนต์ที่เราเขียนเมื่อสักครู่นี้นะครับพอเขียนรหัสเรียบร้อยแล้วนะครับลงวันที่หน่อยวันที่ที่เราคิดว่าจะได้ไปอัดวิดีโอสมมติว่าผมกำหนดเป็นวันที่ห้าเดือนแปดนะครับ สองพันยี่สิบสามก็เขียนลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับเราจะได้ไปอัดวิดีโอตามวันที่ที่เรากำหนดไว้นะครับส่วนแรกนะครับที่สำคัญมากๆเลยหนึ่งก็คือเรื่องของฉากนะฉากก็คือขั้นลำดับนั่นเองนะครับฉากที่หนึ่งตัวนี้กิจกรรมที่เราจะทำคืออะไรนะครับกิจกรรมนั่งพูดเปิดคลิป บนกระดานนะครับ หมายความว่าผมจะนั่งพูดแล้วเปิดคลิปก็คือพูดหัวข้อคลิปนะครับแล้วบวกการอธิบายบนกระดานที่อยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้มุมกล้องนะครับมุมกล้องตรงนี้นะครับจะมีสามมุมนะที่แบบ basic basic เลยที่จริงอาจใครที่รู้จักหลายมุมก็สามารถเขียนได้ว่าใช้มุมไหนบ้างแต่คนใหม่นะครับมุมใกล้ก็คือเข้ามาใกล้ๆหน้าเลยนะครับกล้องมุมใกล้มุมกลางก็คือถอยออกไปนิดนึงนะครับก็คือเห็นในส่วนของหน้าอกเราด้วยนะครับเห็นไหล่เห็นหน้าอกด้วยนะครับนี่คือมุมกลางส่วนมุมไกลก็คือเห็นทั้งตัวเลยนะครับเราใช้มุมกล้องมุมไหนในการถ่ายฉากนี้นั่นเองนะครับแต่ที่ทุกคนได้ดูในคลิปตอนนี้เป็นมุมที่เขาเรียกว่ามุมกลางๆนะครับเห็นไหล่เห็นหน้าอกนะครับถ้ามุมใกล้ก็คือแบบเห็น หน้าแบบเต็มหน้าเลยนะครับทีนี้ต่อไปเป็นเสียงนะที่เราใช้อันนี้ผมใช้เสียงจริงนะครับก็คือเสียงพูดจริงๆเลยนะครับโดยการพูดผ่านไมค์ซึ่งแน่นอนบางคนอาจจะมีการใส่ดนตรีเข้าไปนะครับใส่พากย์เสียงเข้าไปก็ได้ถ่ายตอนแรกเนี่ยถ่ายเฉยๆแต่ว่ามาพากย์เสียงใส่ทีหลังอ่าแล้วก็อาจจะมีเสียงเอฟเฟกต์เสียงฝนตกเสียงฟ้าร้องอะไรพวกนี้ได้เหมือนกันนะครับสามารถใส่ เข้าไปได้เลยนะครับทีนี้ส่วนสุดท้ายที่สำคัญก็คือส่วนของเนื้อหาหรือว่าถ้าเป็นเรานั่งพูดแบบผมเนี่ยเป็นส่วนของบทพูดเราจะพูดอะไรบ้างนะครับทีนี้ผมจะยกตัวอย่างเลยนะ ยกตัวอย่างส่วนนี้นะครับเดี๋ยวผมขอลบบางส่วนออกก่อน อ่า ฉากที่หนึ่งนะครับเมื่อกี้ผมไฮไลท์ตรงนี้เนาะ ไฮไลท์ตรงนี้ฉากที่หนึ่งเนี่ยถึงตรงนี้นะ อันนี้เป็นฉากที่สองแล้วผมเขียนในช่องเดียวกันก็คืออธิบายให้เข้าใจว่า แต่ละฉากเนี่ยเราสามารถเขียนในช่องเดียวกันได้เลยไม่จำเป็นที่จะต้องไปอันนี้ช่องที่หนึ่งช่องที่สองช่องที่สามต้องไปเขียนฉากแต่ละช่องแต่ละช่องบางทีมันน้อยแล้วก็ประหยัดพื้นที่นะครับ ทีนี้ฉากที่หนึ่งนะครับ สอนนายหน้า TikTok ทำคลิปคุณภาพนี่คือพาดหัวที่ผมจะขึ้นนะครับอ่า ด้วยการวางแผนการทำคอนเทนต์นะครับสามหัวข้อมีอะไรบ้างพูดข้อที่หนึ่งอ่าอันนี้ผมจะเปลี่ยนฉากแล้วเนี่ยเห็นไหม นะฉากที่สองที่ผมจะถ่ายเนี่ยนั่ง บวกกระดานเนี่ย ที่จริงแล้วผมลบออกไปเมื่อกี้นะนั่งพูดบวกกระดานนั่นเองนะครับมุมกล้องก็คือมุมใกล้ๆไปเลยนะครับเสียงก็ใช้เสียงจริงนะครับ สิ่งที่จะพูดก็จะเป็นเนี่ย ข้อที่หนึ่งแล้วก็ข้อที่สองนะครับเขียนกิจกรรมทั้งหมดลงไปนะ ต่อไปนะครับฉากที่สามนะครับที่ผมจะใช้ก็คือถ่ายตอนยืนพูด ที่สวนสาธารณะนะครับมุมไกลๆเห็นทั้งตัวเลยนะครับแล้วก็เสียงที่ใช้ก็เป็นเสียงจริงบวกอาจจะมีเสียงดนตรีเข้ามานิดนึงนะครับ ทีนี้ สามนะครับการถ่ายทำจริง ตามแผนที่เขียนอันนี้เป็นข้อที่สามเป็นความรู้ที่เราให้เข้าไปนะครับเป็นการถ่ายทำจริงทำแบบไหนก็อธิบายเข้าเข้าไปได้เลยในคลิปวิดีโอแล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับสมมุติว่าเราเขียนแผนลงไปนะฮะขั้นตอนที่จะถ่ายทำลงไปแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวผมขอเสริมนิดนึงนะครับฉากที่สิบ นั่งพูดสรุปนะครับนั่งพูดแบบนี้เลยสรุปแล้วก็มุมใกล้ๆนะครับ แล้วก็เสียงใช้เสียงจริงนะครับทีนี้นะครับมาดูตรงนี้นะครับว่ามันคืออะไรนะครับลองนำเทคนิคสามข้อนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ ใครที่คิดว่าเป็นประโยชน์นะเห็นไหมตัวหนังสือที่ผมไฮไลท์เป็นสีแดงเนี่ยคือ call to action ที่เราจะนำมาพูดนะครับการทำแผนเนี่ยมันดีตรงนี้ตรงที่ว่าเรารู้เลยว่า เนี่ยที่เราวางไว้เนี่ย call to action ตรงเนี้ยนะ call to action ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมสี่เหลี่ยมให้เนี่ยเราสามารถดูได้ว่าเฮ้ย call to action เราจะใช้อะไรมันจะเป็นการทำให้เราไม่ลืมอ่ะเวลาที่เราทำคลิปวิดีโอบางทีลืม call to action ก็คลิปวิดีโอนั้นแทนที่จะมีคุณภาพสูงขึ้นไปอีกก็กลายเป็นว่า มีคุณภาพน้อยไปซะงั้นนะครับมันก็เสียเวลาที่เราทำไปถ้ามีแผนแบบนี้มันจะทำให้เราไม่เสียเวลาแล้วรู้ประเด็นสำคัญของการทำคลิปวิดีโอเรานะครับ อ่าต่อไปนะครับเขาบอกว่าพิมพ์คำว่ามีประโยชน์ลงไปด้านล่างได้เลยนี่คือการสร้างให้คนดูมีส่วนร่วมนะครับ call to action ต่อไปนะครับแล้วจะนำความรู้ดีๆแบบนี้มาอีกนะถ้าเกิดว่าคนพิมพ์นะ ลองแล้วใครที่กำลังมองหาสมุด ทำคอนเทนต์นะครับกดซื้อได้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับนี่คืออะไร call to action เช่นเดียวกันแต่เป็นการ call to action แบบให้คนดูเขากดซื้อที่ตัวตะกร้าสินค้าสำหรับคนที่อยากได้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการเพิ่มยอดขายเหมือนกันนะนี่เป็น call to action ที่เป็นตัวหนังสือสีแดงเนี่ยที่ผมเอาให้ดูเนี่ยนะครับกดซื้อที่ตะกร้าสีเหลืองได้เลยนี่นะนี่คือวิธีการเขียนแผนทั้งหมดและในการอธิบายต้นคลิปจนถึงท้ายคลิปเนี่ยมีการให้ความรู้ไปเรื่อยๆคุณจะรู้วิธีการทำ Content Planner แล้วบวกกับความรู้ที่คุณจะเอาไปทำด้วยนะครับถือว่าคุ้มมากๆอ่าหลังจากที่เราเขียนแพลนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราก็ไป ถ่ายทำตามนั้นได้เลยพอถ่ายทำเสร็จนะครับพอถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยก่อนโพสต์นะครับให้คุณกลับมาดูหน้านี้อีกครั้งหนึ่งเพราะอะไร มันมีหน้าหนึ่งที่สำคัญนะก็คือ หน้านี้ อ่าก่อนโพสต์คุณจำได้ไหมคุณเขียนอะไรลงไปนะครับคำที่ใช้ในการทำปกคลิปคุณเอาตามนี้ได้เลยเพราะคุณเขียนลงไปแล้วนะครับคำอธิบายคลิปเขียนตามนี้ได้เลยนะครับแฮชแท็กที่คุณจะใส่เขียนตามนี้ได้เลยแล้วก็เพิ่มลิงก์ยังไงเขียนตามนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมทุกคนพอคุณทำแบบเนี้ยมันจะง่ายเลยการทำคลิปวิดีโอของคุณมันจะง่ายทีนี้พอทำเสร็จเรียบร้อยกดโพสต์ปึ้งไปแล้วให้คุณกลับไปดูหน้านี้นะครับเนี่ยนะครับให้คุณกลับมาดูหน้านี้ก็คือหน้า to do list content เวลาที่คุณโพสต์ลงไปแล้วนะครับผมจะลบไอ้ที่ไม่เกี่ยวข้องออกก่อนนะ อ่า คุณจำได้ไหมคุณทำการเขียนลงไปแล้วว่า รหัส ของคอนเทนต์นั้นคืออะไรนะครับอันนี้ ซี ศูนย์ หนึ่ง ที่เรากำหนด ซี เอส ศูนย์ หนึ่ง นะครับก็คือกำหนดเอง พอเรากำหนดลงไปแล้วนะครับเวลาเราโพสต์คลิปวิดีโอออกไปนะครับ วันที่เราโพสต์นะฮะให้เรากดถูกแบบนี้นะครับนี่คือความสำเร็จหนึ่งความสำเร็จเหมือนที่คุณสัญญาไว้นะสามข้ออันนี้คือข้อที่สามสำเร็จหนึ่ง หนึ่งข้อแล้วนะ ทีนี้นะครับมาดูช่องนี้นะครับตรงนี้นะครับสิ่งที่อยากปรับปรุงให้ดีขึ้นในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสมมุติว่าคลิปวิดีโอเนี้ยนะฮะ คุณทำคลิปวิดีโอมันยาวเกินไปมันยืดเยื้อเกินไปคลิปวิดีโอหน้าคุณอยากจะปรับปรุงอะไรล่ะคุณอยากจะทำให้คลิปมันสั้นและกระชับกว่านี้นะครับคุณก็เขียนลงไปได้เลยนะครับ ครั้งหน้าคุณจะทำอะไรใช่ไหมทำคลิป ให้สั้น และ กระชับ กว่านี้อ่าเขียนลงไปแบบนี้เลยนี่คือเราจะได้รู้ว่าเวลาทำคลิปครั้งต่อไปเนี่ยเราจะไปปรับปรุงส่วนไหนนะครับผมให้เน้นแค่ข้อเดียวพอนะครับปรับปรุงทีละข้อพอไม่ต้องเยอะนะครับแล้วมันจะเป็นการพัฒนาแบบ มีประสิทธิภาพมากกว่าการที่บอกว่าข้อเสียตัวเองเยอะๆดีไม่ดีทำให้ตัวเองท้ออีกต่างหากนะครับทีนี้ เวลาเขียนลงไปเรียบร้อยแล้วใส่วันที่หน่อยเราจะได้รู้ว่า เดือนนี้เราโพสต์กี่ครั้งนะครับอ่า สมมุติผมโพสต์ไปวันที่ หกอ่า เดือนแปด นะครับสอง สามอ่านี่เราจะเห็นแล้วว่าโอเคเดือนแปดเราโพสต์ไปหนึ่งครั้งแล้วนะครับมาดูว่า สมมุติว่าเราทำวันที่เจ็ดอ่าเดือนแปด เรามีเป้าหมายทำเท่าไหร่นะ สี่คลิปต่อสัปดาห์ใช่ไหม อ่าวันที่เก้า เดือนแปด สองยี่สิบสามนะครับอ่าแบบนี้ก็เขียนลงไปเราจะได้รู้ว่าเดือนหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเราโพสต์ไปมากน้อยแค่ไหนตรงตามเป้าหมายของเราที่ทำไว้หรือเปล่าโอเคนะครับวิธีการเขียน Content Planning ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้อ่าสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ยังไม่มีสมุด Content Planning ตัวนี้นะครับสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ช่อง TikTok ครูชา มาร์เก็ตติ้ง ได้เลยนะครับตอนนี้มีขายแค่หนึ่งช่องทางก็คือใน TikTok นะครับเข้าไปที่ TikTok ของคุณแล้วพิมพ์หาครูชา มาร์เก็ตติ้ง เจอช่องผมก็เข้าไปสั่งซื้อในนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ